ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ วันนี้ก็กราบขอบพระคุณนะคะ ท่านผู้ใหญ่ใจดีที่มีเมตตานะคะ ซื้อทรายแมวให้กับบ้านสามบุญนะคะ แล้วก็อาหารเปียกนะคะ ขอให้ทุกท่านและครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ เฮงๆรวยๆทุกท่านนะคะ ค่ะ วันนี้น้อยก็ได้เอาเด็กๆออกมาเล่นเช่นเคยค่ะ ก็จะมีเล่นกันอย่างแบบรุนแรงหน่อยนะคะ หยอกกันรุนแรงหน่อยนะคะ ตามประสาหมิวน้อยของเรานะคะ ค่ะ วันนี้น้อยก็ทำคลิปแล้วก็ดูแลเด็กๆทำความสะอาดกรงแมว เปลี่ยนน้ำเปลี่ยนอาหารให้กับเด็กๆเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว น้อยก็จะออกไปทำธุระที่ว่าการที่อำเภอศรีธาตุนะคะ ไปปริ้นเอกสารมาส่งผู้ใหญ่บ้านอีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะ เด็กๆก็ออกมาวิ่งเล่นอย่างสนุกเลย ดูสิคะ ก็มันเป็นบ้านที่แบบออกมาแล้วก็เป็นระบบเปิดอย่างนี้นะคะ ก็ต้องอยู่ในความดูแลของเรานะคะ ทั้งทำความสะอาด ทั้งต้องหันหน้ามาดูแลเด็กๆด้วยอย่างนี้นะคะ ก็ต้องปล่อยออกมาอย่างนี้ถ้าไม่ปล่อยออกมาน้อยก็ไม่สามารถทำความสะอาดในกรงได้นะคะ เพราะว่าเด็กๆก็จะกวนน้อยอย่างนี้นะคะ หลังจากออกมาเล่นแล้วเด็กๆก็จะได้กินอาหารที่แสนอร่อยอร่อยจากท่านผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านค่ะ นี่ค่ะ กินอาหาร ที่ทุกท่านได้ส่งมาให้นะคะฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์ให้กับบ้านสามบุญด้วยนะคะ วันนี้อากาศก็จะมีอบอ้าวนิดนึงค่ะ ก็ได้เอาน้ำแข็งมาให้เด็กๆนะคะ บุญมีเขาจะเป็นคนชอบน้ำแข็งมากค่ะ จะนอนอยู่ใกล้ๆอย่างนี้นะคะ ดูสิคะก็จะเย็นสบายค่ะ ค่ะ ก็มีน้ำแข็งใส่ถังสีสวยๆน่ารักน่ารักให้กับเด็กๆค่ะ ดูค่ะ กินอิ่มนอนพักผ่อนค่ะ นอนพักผ่อนเยอะๆนะคะ จะได้โตไวๆค่ะเด็กๆนะคะ ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับบ้านสามบุญนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เมตตาบ้านสามบุญค่ะ เนี่ยนะคะ ดูคลิปเด็กๆ ดูน่ารัก น่ารักจังเลย อิ่มแล้วค่ะ อิ่มแล้ววันนี้นะคะ พี่บุญหลายเป็นไรก็ไม่รู้ค่ะ อันนี้พี่บุญมีนอน โอ้โห ท่านอน ท่านอน พี่บุญหลายวันนี้ไม่ยอมนอนเปลค่ะ วันนี้เปลี่ยนโมเมนต์ค่ะ เปลี่ยนโมเมนต์นอนพื้นกับน้องค่ะ วันนี้ไม่รู้ว่าเป็นอะไร นี่ไงคะ นอนพื้นกับน้องค่ะ ไม่ยอมนอนเปลเลยนะคะ ค่ะ อันนี้ก็บุญส่ง บุญหนุน กับบุญพาค่ะ อยู่ด้วยกัน ค่ะ ถ้าทำธุระเสร็จแล้วก็จะได้รีบกลับมาหาเด็กๆนะคะ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณแล้วสวัสดีค่ะ